สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเกิดมา 30 ปีเนี่ยเพิ่งได้กินเมนูนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ กับเมนูไข่เจียวน้ำพริกตาแดงนะครับ จะบอกว่าลงทุนไป 40 บาทนะ มีไข่ 4 ฟอง น้ำพริกตาแดง ซื้อมาจากร้านสะดวกซื้อนะครับ และผัก 3 สีนะครับ มีแครอทข้าวโพดถั่วลันเตานะครับนำมาเจียวไข่เนี่ยอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมใส่อะไรลงไปบ้าง ขั้นตอนแรกตอกไข่ไก่ 4 ฟองใส่ชามแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเตรียมแป้งทอดกรอบครับ อันนี้แป้งทอดกรอบผมมีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ใส่ไปประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆเลยนะครับ จากนั้นทำการตีแป้งทอดกรอบกับไข่เนี่ยให้ละลายเนียนนะครับ ให้เข้ากันนะครับ หรือว่าถ้าใครตีไม่เนียนเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มีตะกร้อนะครับ เลยไม่ค่อยเนียนนะครับ ผมใช้เป็นช้อนส้อมแล้วก็ช้อนตีนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้พอแล้วนะครับ จากนั้นใส่น้ำพริกตาแดงลงไป 1 ถ้วยแบบนี้นะครับ ผมซื้อมาผมจำราคาไม่ได้ครับ แต่ว่าราคาเนี่ยไม่เกิน 10 บาทนะครับ ผมตีให้เป็น 10 บาทเลยแล้วกันนะครับ ใส่ลงไป 1 กล่องแบบนี้นะครับ กล่องเล็กๆนะครับ จากนั้นทำการตีๆคนๆให้ตัวน้ำพริกเนี่ยละลายเข้ากับไข่นะครับ ทำการตีๆคนๆไปเรื่อยๆเลยนะครับ จากนั้นให้ใส่ผัก3สีลงไป มีข้าวโพด แครอท ถั่วลันเตานะครับ หรือว่าถ้าใครมีผักอื่นๆเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้นะครับ อย่างดอกสโหน่เนี่ยก็ใส่ได้นะ ผมเคยกินไข่เจียวดอกสโหน่เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ จากนั้นนะครับหันมาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันใส่ประมาณนี้นะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วให้เทส่วนผสมเนี่ยลงไป ทำการทอดไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยไฟกลางๆนะครับ กลางไปค่อนอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงมากเนี่ยเดี๋ยวจะไหม้ได้นะครับ เราก็ค่อยๆใช้ตะหลิวเนี่ย ยกไข่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูตามในคลิปไปได้เลยนะครับ การทอดไข่เจียวประเภทนี้ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ มันจะใช้เวลาในการสุกเนี่ยค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ เคยเอาน้ำพริกเนี่ยมาผสมกับไข่แล้วก็นำมาทอดเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ เผื่อผมเนี่ยจะได้ขอยืมสูตรเพื่อนๆเนี่ยมาทำกินบ้างนะครับ อยากจะบอกว่าปกติเนี่ยผมจะเจียวไข่นะครับ กินกับน้ำพริกตาแดงนะครับ แล้วก็จะมีผักแก้มเล็กน้อยนะครับ เช่นแตงกวานะ แต่ว่าคราวนี้เอาน้ำพริกตาแดงมาผสมกับไข่ไปเลยนะครับ เรียกว่า 3 in 1 กันเลย เพราะว่ามีผักด้วยนะครับ ใส่ลงไปรวมกันแล้วก็มาทอดเลยนะครับ จะบอกว่ากินกับข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากๆเลย ผมเนี่ยหลังจากถ่ายคลิปเสร็จนะครับ กินแทบไม่เหลือข้าวสักเม็ดเลยนะครับในจาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นการกินข้าวไข่เจียวน้ำพริกตาแดงมิติใหม่ของผมนะครับ ก็คือทอดรวมกันไปเลยนะครับ อร่อยมากๆเลย แต่ถ้าใครนะครับรู้สึกว่ากล่องเดียวเนี่ยกล่องเล็กๆกล่องเดียวของน้ำพริกตาแดงเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ ก็ใส่เพิ่มลงไป 2-3 กล่องได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับทุกคนด้วยนะครับ เป็นเมนูง่ายๆที่นำมา DIY นะครับ หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ใครดูคลิปนี้จบแล้วลองไปทำตามกันดูนะ ทำตามแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ